สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันในเกม Among us ตัวเหี่ยวนั่นเอง โอ้โห
ไปเว้ยพวกเราไปเว้ย
ฉันว่าพวกเราดูแปลกๆนะ ตรงกลางสองตัวนี่มันคืออะไร พวกเราแอบอาศัยกางเกงโอปาทัชชี่อยู่
กางเกงมันหลวมอ่ะเราให้ป๊อปอยู่ด้วย
เอาล่ะในวันนี้นะคะเราเดี๋ยวจะมากันใน Among Us ที่เป็นโหมดแปลกๆค่ะก็คือผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมุดท่อได้และฆาตกรสามารถที่จะฆ่า crewmate โดยที่ลากศพไปไหนมาไหนก็ได้ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าค่ะไปเลยพวกตัวเหี่ยว
ไปเลยไปเลย
มาครับตาแรกโอ้โหเรา crewmate ตัวเหี่ยว <laughs> พี่โบเดินไปแล้วเดินไปแล้วพุงโลด้วยทุกคนสามารถที่จะมุดท่อได้นะคะครั้งนี้เนี่ยถ้าเราเห็นใครมุดท่อนะก็ไม่สามารถที่จะแบบเจาะจงว่าเขาเป็นฆาตกรได้เฮ้ยเมื่อกี้แป้งเห็นว่าพี่ไม้เดินไปนะคะทางฝั่งของห้องแอดมินและตอนนี้ฆาตกรทำการปิดเรียบร้อยแล้วปิดไฟฉันจะเปิดไฟเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งทันทาด้วย
ไวไปเป้า
คุณคุณเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยเกิน
ผมไม่ได้อยู่นั่นเลยนะ
ทำไมเสียงเจดูแบบว่าตื่นเต้นจังอะ
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่แล้ว
คืออะไรวะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นโอป้ามาผมก่อนสิ
ผมเห็นใครบางคนรูดบัตรอยู่ซึ่งก็คือไมกี้
เออ
ใช่ครับ
ผม
และมีคนคนหนึ่งออกจากห้องไปแล้วออฟโอป้าคุณคือฆาตกรใช่ไหม
ผมมันเป็นคนรูดบัตรแล้วผมเห็นคุณขึ้นท่อผมก็เลยลงท่อไปตามคุณแล้วผมไปข้างหน้าแล้วผมไปห้องสแกนตัวแล้วผมก็โดนมีคนขึ้นเนี่ย
อะไรคุณพูดอะไร
เฮ้ยทำไมคุณตะกุกตะกักแปลกๆอะเนี่ย ดูเหมือนแบบเหตุผลดูแบบแปลก
ๆคุณมารีบโหวตผมเพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่คุณทำเอาไว้ใช่ไหม
ๆแล้วคุณกล้าดียังไงมาปาดป๊อปหน้าตอบไปเนี่ย
คุณคู่กับใครป้า
ไม่ใช่ผม
สิบวิ
ผม skip ก่อนอะแต่มันดูไม่ทันอะ
เฮ้ยตายสองเลยนะกล้าเหรอ
แย่แล้วว่ะแย่แล้วว่ะ
ไม่ใช่ผม
สคริปต์ไม่มีอยู่จริง
ผมไม่รู้ผม skip
ก่อน
ปีแล้วโอ้โอป้าทัชชี่ตัวเหี่ยวแบบมีเสื้อ
กางเกงหลวม
ไม่รู้ว่าโอป้าทัชชี่นี่ใช่ฆาตกรหรือเปล่านะคะแต่ว่าหายไปแล้วหนึ่งคนพวกเราต้องรีบทำภารกิจก่อนที่ฆาตกรนั้นจะปาดพวกเราจนหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเดินตามมามีคนเดินตามมาเฮ้ยไม่รู้เพื่อความปลอดภัยหลบไปก่อน เฮ้ยจุ๊บแจงเหมือนแบบดูลาดราวดูสถานการณ์และเขาทำการซ่อมไฟนะคะผมพี่ไม้เดินขึ้นมาแล้วก็ซ่อมไฟเหมือนกันโอเคฉันก็เดินขึ้นมาแล้วก็ซ่อมไฟเหมือนกัน ป๊าบเฮ้ย ไม่ยานะ หยุดเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเหมือนเหมือนว่าพี่ไม้จะหันมาแล้วเขาฟาดเรายังไงก็ไม่รู้สิฉันว่าเราไปทำภารกิจอื่นก่อนดีกว่าตอนนี้จุ๊บแจงยังอยู่ในห้องวงจรปิดกับใครอะอ๋ออยู่กับเจมาสเตอร์ครับผมเฮ้ย
พี่
จุ๊บแจงจุ๊บแจงฆ่า
เลยไม่ใช่เจไม่ได้เป็นคนฆ่าพี่กิจมุดท่อขึ้นมาฆ่าพี่แป้งเจเป็นพยานได้เมื่อกี้เจอยู่ใกล้ๆ
เจก็เป็นเจเป็น impostor ด้วยปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
ผมกำลังจะวิ่งลงมาพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
นั่นไง จุ๊บแจงกับเจเป็นสองคน
เลยไม่ใช่พี่เดี๋ยวไม่ได้เป็นเลย
เขายืนเขากำลังเขาเต็มตัวลากศพอยู่เลยเว้ยผมก็ขึ้นท่อมาดูพอดีเลย
พี่เป็นคนฆ่าพี่กิจ
โหวตจุ๊บแจงทาโม่โหวตจุ๊บแจง
ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยไม่ได้เป็น
ทุกคนคะแนนโหวตของผมสำคัญมากใช่ป่ะ
ใช่
จุ๊บแจงเว้ย
ผมมันไม่เห็นอะไรเลยเว้ย เพราะว่า มันมีกระดาษบังหน้าผมอยู่
จุ๊บแจงกับเจสองคน
ผมผมเชื่อตะกิด
อะไรวะเนี่ย
โหวตกูทำไมวะ โอ้โห
สวยแล้ว และแล้วพี่กิจก็โดนออกจากงานไป และผู้ชนะก็คือ
อะไรของชาโม่เนี่ย
หนทางแก่ฆาตกรลากศพมาแล้วครับ มาดู quest กันดีกว่านะครับ รู้สึกว่า quest ของเรานี่จะอยู่ทางขวามือ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีอ่า เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี ดึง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  จุ๊บแจงปาดดิ เราทำให้เพื่อนไว้ใจอยู่ก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมีคนสแกนตัวเป็นน้องปางนั่นเอง น่าจะโอเคอยู่ เฮ้ยโอป้าทัชชี่เดินออกมาครับผม และตอนนี้แป้งอยู่กับพี่ป๊อป แป้งต้องรีบไปทำ quest อะไรสักอย่างก่อน ตรงนี้เป็นต้น เอ๊ะ โอป้าทัชชี่แอดบอก อุ้ย <laughs> เฮ้ย
ตายไปสองอย่างนั้นเหรอ
อีกแล้วเหรอ
คะมีใครก่อนหน้านี้มาฆ่าพี่โมแล้วโดดท่อหนีไปค่ะ
ใครอะ
ไม่ไม่เห็นน่ะ เข้ามาก็คือพี่พี่โมยืนอยู่ตรงหน้าท่อแล้วก็ตายไปแล้ว
สงสัยอย่างหนึ่งนะ อันนี้อันนี้คือขอพูดอย่างหนึ่งคือพี่ป๊อปอะมาแอบดูพวกเราสามคนเหมือนมองลาดลาวอะไรหรือเปล่า
ไอ้ยา
เขาถามว่าพี่ป๊อปเห็นปางสแกนหรือเปล่า
เห็นเห็นเห็นปางสแกน
เจอป๊อป
ผมยิงปืนอยู่
ผมว่าพี่ไม้
อ้าวผมยิงปืนอยู่เฉย
ไม่รู้ตอนนี้ขอ skip ก่อนละกันเพราะว่าดูไม่ค่อยออก เฮ้ยมีคนโหวตพี่ไม้เท่ากับฆาตกรน้องนัวพี่ไม้แน่นอน
เออพอพอบอกว่าตำไม้ปุ๊บแทงตำไม้
กะเอากะเอาพี่ไม้ออกกะเอาเหี่ยวไม้ออกนะ เอาแล้วตาแรกผ่านไปไม่มีใครสงสัยเราแม้แต่คนเดียว พี่ไม้กางเกงแบบฮิปฮอปปะ ไปครับผมพวกเราทำภารกิจกันดีกว่าเหลือเวลา cooldown อีกประมาณสิบห้าวินาทีนะคะพี่ป๊อปกับแป้งตอนนี้อยู่ด้วยกันแป้งมี quest ในห้องไฟอยู่พี่ป๊อปพี่ป๊อปมานี่พี่ป๊อปมาตรงนี้ เฮ้ย เราจะหลอกล่อพี่ป๊อปไปยังไงดีพี่ป๊อป พี่ป๊อปไปไหนอะ เอ้าหายไปแล้ว ปึ๊บขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าโหเมื่อกี้คือศพโอปป้าทัชชี่ตายอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่มีใครเห็นน้องปังน้องปังน้องปัง เอาละเราแกล้งทำเป็นส่งเอกสารนะคะปิ๊บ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 ตื้อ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  มาดี ตึงตึง ฮึบ เอาละครับ เราทำ sabotage ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย พี่ไม้ พี่ไม้มาทำตรงนี้แล้ว จริงๆเมื่อกี้เราจัดการพี่ไม้ได้เนี่ยศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง เราต้องหาจุ๊บแจงก่อนเฮ้ยจุ๊บแจง จุ๊บแจงพี่ตอนนี้พี่กำลังเจอพี่ไม้นะเราจะตามไป วีวอวีวอสมาชิกตัวเหี่ยวพร้อมให้บริการ <laughs> ดูห้องวงจรปิดดีกว่าครับ มีใครอยู่ในห้องนี้ไหม ห้องวงจรปิดยังไม่มีใครอยู่นะคะตอนนี้พี่ป๊อปขึ้นไปด้านบนส่วนคนอื่นๆไม่ได้อยู่ในพิกัดของกล้องเลยเอาหวัสดีน้องปาง หวัสดีพี่กิต ดูปางดูกล้องวงจรปิดด้วย เฮ้ยตาดาน ในเมื่อน้องปางดูกล้องวงจรปิดอยู่เอ้ย เจออยู่ข้างล่างกล้องวงจรปิด
เฮ้ยผมไม่ได้ไปทางนั้นเลยนะ
แต่ว่าคนที่หายไป คือเจ๊แป้งนะ
ไม่ใช่เจ๊ลงมาแล้วเจ๊เจอเลยแล้วเจ๊ report นะถ้าอย่างนี้เจ๊ก็ไม่ต้อง report ก็ได้ดิ
แต่พี่ไม้ไม่ใช่แน่นอน
เอ้า โดนขีดฆ่าอย่างนี้ก็คงใช่มั้ง
จะมาบีบคอแก
แต่ว่าพี่ป๊อปพี่ป๊อปออกมาจากห้องพยาบาลซึ่งเหมือนเป็นองศาที่มันสามารถมุดท่อไปจากห้องไฟได้
ไอ้ยา
เมื่อกี้ตกใจตอนนึงตอนที่แบบว่าแจงวิ่งเข้าไปทำ quest ตรงห้องไฟแล้วพี่ป๊อปอยู่ด้วยแต่ว่าตอนนั้นคิดว่าพี่ป๊อปไม่กล้าเข้าเพราะว่ามีพี่กิจอยู่
คือพี่ต้องการจะเรียกให้สองคนเนี่ยมาเป็นเพื่อนหน่อยเผื่อแป้งอ่ะน่าสงสัยเพราะแป้งอ่ะจะฆ่าพี่หลายรอบแล้วดูแบบเฮ้ย
หนูไม่ได้จะฆ่าพี่ป๊อปเลยตอนแรกอะที่ลงมาจำได้ไหมหนูอะจะโชว์ความบริสุทธิ์ของพี่ป๊อปบอกว่ามาทำ quest ในนี้หน่อยแล้วพี่ป๊อปก็ไม่มา
พี่ป๊อป
เนี่ยเนี่ย
พี่ป๊อป
หนูว่าพี่ป๊อปดูแปลกๆนะพี่ป๊อป ป๊อปหน้าตอบ ฉันว่าคุณต้องแบบออกไปหน้าตอบนอกอวกาศ
ไปแล้ว bye bye
ดาวตาจัง
พี่ป๊อปตายอีกแล้ว เอาล่ะเรา crewmate ตอนนี้พวกนายอยู่ในอันตราย <laughs> เจกำลังทำ quest อยู่ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเอ้า เฮ้ยไฟดับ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 เรียบร้อย ทุกคน เจ็ด หก ห้า สี่ สามโอ้โห
ว่าแล้วเขียวว่าเป็น
จุ๊บแจงเร็วเกินน่ะเมื่อกี้พี่กำลังจะกดแล้ว
คอ
ไปเชื่อจุ๊บแจงได้ไงว่าไม่เข้าใจ
แล้วเมื่อกี้คือน่าสงสารโอป้าทาชิมากมาแอบดูฉันด้วยแล้วมันก็โดนปาด อ๋อฉันตกใจนายนั่นแหละ อย่า อย่าอย่าฉายไฟเฮ้ยฉายไฟใช้ได้เหรอ
ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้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 
แอนนาตอนนี้อยู่ในร่างปกติ ไม่ไม่ พี่กิตฉายไฟใส่มันเฮ้ยแอนนา